สนับสนุนโดยบริษัทชับไลท์แอชัวรันจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการด้านการประกันภัยระดับสากลของโลก สนับสนุนโดยบริษัทอินเตอร์เซ็นเตอร์แพ็คประเทศไทยจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ครบวงจร ผู้เชี่ยวชาญตัวจริงที่คุณวางใจ เอพศิน และอาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้เดินทางเข้าพบสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ช่องทีวี สามสิบสอง โดยผู้สื่อข่าวคุณเบญจรงค์ได้สัมภาษณ์ พร้อมทั้งได้เผยแพร่กิจกรรมต่างๆของมูลนิธิให้รับทราบโดยทั่วกัน และกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมามากกว่า สี่สิบ พิธี ไม่ว่าจะเป็นพันธกิจการสร้างพระสีวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร และยังเดินหน้าสร้างพระสีวลีโครงการ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า องค์ทั่วไทย
ครับสวัสดีครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับไทยรัฐก่อนสวัสดีปีใหม่ก่อนเลย
สวัสดีใหม่ครับ
นะครับก็ในรอบปีที่ผ่านมาก็กิจกรรมทางมูลนิธินะสี่สิบสามวาระทั่วประเทศนะทั้งทางโลกทางธรรมนะทางธรรมเนี่ยที่เห็นชัดเจนเลยคือการโครงการหลักสร้างพระสีวลีเจ็ดสิบเจ็ดเมตร
สูงมากครับ
ที่วัดป่าม่วงมีชัย
ใช่ฮะ
นะครับเราได้
โครงการ
วางปูพรมพื้นที่ไว้เรียบร้อยคือปรับหน้าดินแล้วก็ลงเสาครบสองร้อยสี่สิบสามต้นเป็นที่เรียบร้อย
อืมใช้เวลานานไหมครับในการลงเสา
นะฮะ โอ้ก็
อืม
หกกว่าหกปีกว่า
ฐานรากสำคัญนะครับเพราะว่า องค์ใหญ่เจ็ดสิบเจ็ดเมตรนี้เท่าตึกกี่ชั้นนะพี่ป๊อบ
โอ้ก็สิบกว่าชั้นนะครับ
สิบกว่าชั้นนะครับ
สิบห้าชั้นครับพอด้านล่างจะทำเป็นบ่อวิหารน้ำมนต์น้ำพระพุทธมนต์ก็จะให้ประชาชนที่เดินทางมาสักการะได้ดื่มกินได้นำไปอาบฟรีประมาณนี้ฮะ
จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อปลายปีที่ผ่านมาพี่เอเนาะไปร่วมบุญใหญ่ถวายพระสีวลีเรามีขนาดองค์บูชาแล้วก็ขนาดองค์เท่ากับองค์คนนะฮะประมาณ
ครับ สูงนะ
สองเมตรสิบเจ็ดเซน
สูง
ห้าสิบกว่าวัดทั่วประเทศมาพิธีเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่เพราะมอบให้กับวัดต่างๆไปร่วมบุญ
ครับ องค์องค์ใหญ่ที่เท่ากับคนเนี่ยที่สูงสองเมตรเนี่ยพี่ป๊อบตั้งใจจะสร้างกี่องค์นะฮะ
เจ็ดร้อยแปดสิบเก้าองค์
ตอนนี้
เจ็ดร้อยกว่าวัดแล้ว
อีกนิดเดียว
ก็เหลืออีกนิดเดียวครับก็เหลือไปเก็บเล็กๆน้อยๆที่ว่าตกหล่นไปเพราะบางท่านเนี่ยมีญาติธรรมที่ศรัทธาก็ร่วมเป็นประธานเจ้าภาพด้วยแล้วก็ถวายให้กับวัดต่างๆก็นำไปกราบไหว้บูชานำไปปฏิบัติธรรมแล้วก็นำไปเป็นทรัพย์สมบัติทางธรณีสงฆ์ได้ด้วย
ครับ หลายคนยังไม่ทราบว่าพระสีวลีท่านมีพุทธคุณทางด้านใด
นะฮะ โอ้ ครับพระสีวลีเนี่ยในด้านของความเป็นเอตทัคคะเขาเรียกว่าความเป็นเอกของพระพุทธเจ้าเนาะเหมือนพระสาวกนี่แหละก็เป็นผู้เจริญด้วยความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีลาภมากนะฮะแล้วก็
อืม
พระพุทธเจ้าเวลาไปไหนก็ตามเนี่ยก็มักจะนิมนต์ท่านไปด้วยเพราะอาศัยบุญของท่านในการเผยแพร่ ยักษ์คนทันเทวดาก็จะมีคนห้อมล้อมตลอดเวลา
อืม ที่เราเห็นพระที่ถือถือร่ม
ฮะ อืม
บางทีถือการน้ำถือย่ามแล้วกำลังกำลังเดินอยู่ฮะครับ
ใช่ โดยโดยเฉพาะพี่เอนี่ก็ได้รับบทด้วยนะพญาทัตตะเทวราชนคราชมีการสายฉายภาพยนตร์ไปนะช่วงนั้นยังไม่ได้รีมิกเดี๋ยวเราจะรีมิกในภาคใหม่ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ครับครับ เดี๋ยวรีเมค
อ่า
ก็เห็นเห็นโปรเจกต์ใหญ่คือพี่ป๊อปอยากจะทำให้สมบูรณ์แล้วก็มี
<laughs> อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
เล่าบางมุมบางบางจุดในเรื่องที่ไม่ได้เล่าฮะ
จ้ะ
ครับ
ก็ก็พี่เอก็ได้รับบทรับเชิญในภาพยนตร์พระสีวลีเนี่ยอ่าเป็นพญาทัตตะนาคราชด้วยซึ่ง ทำหน้าที่ในส่วนของการธุดงค์ได้รับประทานอนุญาตจากพระพุทธเจ้าแล้วก็พี่เอเนี่ยก็อยู่ที่เขาคันธมาศ
พญานาคมาเข้าเฝ้าพระสีวลี
อ่า ใช่
กับจำนวนอริยสงฆ์เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยลูก
ห้าร้อยรูปแล้วก็
อ่าเยอะมากนะ
ท่านหิวไงพญานาคก็เหมือนกับว่าถวาย
อ่า
ภัตตาหารนะฮะถวายอาหารทิพย์
ใช่ ใช่
ให้ท่านมีมีสุขภาพที่แข็งแรงและสามารถเดินต่อไปได้
ก็บทนี้ก็คือพี่เอพศินร่วมแสดงด้วยนะฮะคงคงได้มีโอกาสได้เป็นเกียรติไปร่วมชมในรอบปฐมทัศน์ก็
เป็นเกียรติครับ ครับ
พูดถึงพี่เอก่อนเนาะก็ถือว่าเป็นสายสายบุญ
ครับ
นะบางท่านบางท่านมองไปสายมูจริงๆแล้วไม่ใช่พี่เอเนี่ยคือสายบุญที่มองเหตุและผลตามปัจจัยความจริง
ครับ
ก็จะมีเห็นว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ส่วนรวมเนี่ยก็จะทำแล้วเราก็จะ
อืม
บอกถึงมุมมองที่ให้ประชาชนได้รับรู้ว่าการกระทำที่เราเดินทางไปแต่ละหนแต่ละแห่ง
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ซี เอส อาร์ ก็ดีหรือว่ากิจกรรมบุญของเราเองก็ดีก็ล้วนแล้วจะเป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์เพราะเราสร้างให้กับคนอื่นเราไม่ต้องเอาอะไรสร้างด้วยตัวของเองมูลนิธิเราไม่ได้มีทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สินอะไรมากมายแต่เรามอบทรัพย์สินนั้นตอบแทนให้กับแผ่นดิน
ใช่ อืม ผมผมเฝ้าดูประธานมูลนิธินะเป็นประธานหลายที่มากแล้วก็เหนื่อยถึงวันนี้จริงๆจะทำเพื่อเพื่อความรุ่งเรืองก็ได้แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า
อ่า
ยอมเหนื่อยเพื่อที่จะสร้างบางอย่างให้กับให้กับโลกนะ
อ่าปีหกแปดนี้ก็มีโปรเจกต์ใหญ่แล้วรบกวนขออนุญาตภาพถ่ายนะอาจารย์ใหม่กรอบ อันนี้สำคัญมากปีหกแปดนี้คิดว่ายังไงก็แล้วเสร็จครับผมครับนี่
ขออนุญาตนะฮะ
พี่เอ
นี่เดี๋ยว
ผลงานพี่เอวาดด้วยนะออกแบบถวายให้ด้วย
อันนี้เป็นองค์นี้เป็นพระสีวลีนาคปรก
อ่า ต้นแบบอ่า
นะฮะมีปรกพญาทัตตเทวราช
เจ็ดเสียน
พญานาคประจำองค์
นะฮะเจ็ดเสียน
ครับ
เราก็จะเอาไว้ใจกลางบ่อน้ำพระพุทธมนต์พระสีวลีสูงเจ็ดสิบเจ็ดเมตรซึ่งจะหล่อด้วยเงินยวงอลอย ไว้กลางบ่อนะฮะอันนี้แพนหล่อหล่อทองเหลืองด้วย
ครับ
และอลอยด้วยนะฮะก็จะอยู่ไว้ใจกลางโลก ถามว่าใจกลางโลกไงก็ในบ่อน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยจะอยู่ตรงกลาง นะลองไปรับดูลองไปขีดดูว่าใจกลางโลกไหม อ่าฉะนั้นตรงนี้ถือว่ามีอานุภาพมากเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราลงเสาไปแล้วครบแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างองค์พระให้ใครเห็น
อืม
นะฮะเป็นมหากุศลมากๆที่ว่า ขอบคุณไทยรัฐอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าน่าจะติดตามมูลนิธิอยู่ตลอดเวลาในโซเชียลเนาะอ่าก็จะเห็นว่าเราไปทำกิจกรรมอะไรบ้างแต่ว่าปีนี้ตั้งใจอันนี้ให้แล้วเสร็จนะฮะเพราะว่า เป็นประโยชน์กับประชาชนจะได้เข้าถึงพระสีวลีว่าท่านเดินทางปฏิบัติธรรมทำอย่างไร บรรลุธรรมอายุเจ็ดขวบเจ็ดขวบก็บรรลุธรรมเป็นอรหันต์
อืม
ของพระเจ้าฉะนั้นเราได้ศึกษาประวัติท่านก็เอาคำพูดพี่ปานมาใช้เนาะพี่
ครับ
ว่าเหมือนกับลิ้นชักทางปัญญาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้เปิดศึกษาดูแล้วเราจะเข้าใจถึงการกระทำแล้วก็ความดีของท่าน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ศูนย์รวมตรงนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จในปีหกแปดเพราะว่าจะหล่อในประมาณเดือนธันวาพี่
พูดถึงยากก็ยากมากแต่ว่า ง่ายก็เสร็จเร็วมากเป็นการออกแบบที่ม้วนเดียวจบครับเหมือนกับเหมือนกับว่าคือคนที่ศรัทธาในพญานาคอ่ะจะมีหัวใจที่ชอบปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่แค่พุทธอ่ะเป็นปกป้องความดีดีกว่านะสิ่งใดที่เป็นความดีหรือว่าพลังงานใดสาวกใดก็ตามหรือคนใดก็ตามที่เป็นคนดีเนี่ยพญานาคจะปกป้องพญานาคคือพลังของจักรวาลนะฮะครับ
อืม
ก็จะเป็นพญาทัตตเทวราชปกพระศิวลี
จุติเลยนะที่แรก
ที่แรกครับ
มาที่แรกแล้วก็เสร็จที่แรก อันนี้เพิ่งจะแล้วเสร็จในวันที่สิบเก้าธันวาเพราะว่าทำบุญประจำปีที่ผ่านมาก็ได้ให้พระอาจารย์เพิ่นของวัดเลียบท่านได้จานเรียบร้อยเราก็เลยเอานำมาใส่กรอบให้เป็นมรดกไว้ก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่เรามองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็การสร้างสูงเจ็ดสิบเจ็ดเมตรเนี่ยไม่ได้ว่าเราจะไปแข่งกับใครให้ใหญ่โตแต่เราให้มองเห็นพุทธานุสติว่าครั้งหนึ่งมีพระศรีวลีอยู่ก็เราก็จะทำไปตามหน้าบุญเราก็จะมีงบจัดสรรว่าปีนี้เราต้องการสร้างที่สองล้านสามล้านแล้วเราก็ให้เสร็จไปตามวาระส่วนการทำบุญเนี่ยเราไม่ได้จำกัดศรัทธาแม้กระทั่งไม่ต้องมีงบแค่เราอนุโมทนาบุญนั้นก็เกิดที่ใจเราแล้วนะ
อืม ครับ ใช่ แล้วทุกครั้งที่ไปงานบุญก็จะมีชาวบ้านบางบางท่านไม่มีตังค์ด้วยนะแต่มามาร่วมบุญมาทำโรงทานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าฝากนะครับเชิญชวนญาติธรรมสามารถติดตามได้ทางช่องทางเพจนะครับ Facebook TikTok YouTube แพลตฟอร์มนะครับมูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญและสถานที่ก็วัดป่าม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ
ก็คือดี ครับ
ช่วงระยะเวลาก็ประมาณปลายปีนะครับธันวาคมแต่หลังจากนี้เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ไปสม่ำเสมอรวมถึงการปฏิบัติธรรมแล้วก็ถวายพระสีวลีขนาดสองเมตรสิบเจ็ดตามวัดต่างๆเนี่ยทั่วประเทศไปด้วยของพี่เอก็จะตามรอยพญานาคแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆนะครับ
มีมีโปรเจกต์เล็กๆที่อาจจะไม่เล็กเป็นระดับชาตินะที่ป๊อปซุ่มทำอยู่
โอ้โห
เกี่ยวกับ
อันนี้
ดินน้ำลมไฟ
อันนี้อันนี้สุดยอดเลยถ่ายทำไปแล้ว
นี่เป็นความลับนะพี่
ถือว่า แง้ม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 รับแต่แต่ไม่ไม่ไม่มากนะครับก็อันนี้ถือว่ามันเป็นแนวความคิดที่ตรงกับพี่เอว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้คนเข้าใจถึงความเป็นโลกมนุษย์ของเราที่เราอยู่กับความจริงว่าเราทำไมต้องไปแข่งแย่งชิงดีกันทำไมชิงดีชิงเด่นสุดท้ายท้ายสุดก็คืนสู่สามัญหมดฉะนั้นรายการนี้ที่เราตามรอยบอกก็ได้ครับเอพี่เอครับ
นี่ไง อืม อืม คือคือเราอะคือผมเนี่ยอยู่ใน มุมของนักแสดงมาตลอดชีวิตนะสามร้อยกว่าเรื่องห้าสิบปี พี่ป๊อปดึงเราเข้าไปในมุมของสื่อแล้วก็ได้มีโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ
อืม อืม
คล้ายๆโอท็อปอะ สิ่งดีๆในประเทศแล้วก็ใช้อัตลักษณ์ของดินน้ำลมไฟผมถูกผมผมใจร้อนหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าผมเป็นคนร้อนแรงนะ
อืม
ถูกมอบหมายเป็นหน้าที่ไฟครับเตโช
เตโช
ก็ต้องใส่ชุดแดงแล้วก็เดินไปตามชุมชน
ธาตุ
แล้วไปเอาของดีมาโชว์ให้ดูว่าอย่างจังหวัดนี้มีของดีอะไรก็พี่ป๊อปก็จะเป็น
ผมเป็นอ่าวายโยครับ
เป็นลมอย่าเพิ่งเป็นลมนะครับ
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งเป็นลมไม่ใช่
<laughs> ไม่ลง
เพราะว่าทำงานเยอะเหลือเกินก็จะมี
ใช่คนละลม
นะ
อีกสองท่านที่ที่เป็นน้ำ
วาอาโป
เป็นดินอาโปฮะ
อาโปกับปัทวีธาตุ
สี่พิธีกรหลัก ครับปฐวีธาตุ
ก็เลยได้ที่มาของชื่อรายการว่าจตุรเทพดาวประจำเมือง ก็คือทุกอย่างในโลกนี้มันจะมีสิ่งที่เป็นมรดกของแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่เราก็เลยผนวกกับการบริโภคการเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่สังคมของชุมชนใช่และเราก็ทำเป็นจตุรเทพดาวประจำเมืองขึ้นมา
อืม ครับ ปัจจัยสี่นะครับ
ก็ตระเวนไปทุกจังหวัด
ทั่วประเทศ
ใช่ทั่วประเทศ
ประเทศทุกตำบลในที่มีของ
ใช่ครับผมเข้าถึงเข้าเข้าถึงชุมชนเลย
คือจังหวัดไหนที่มีดาวประจำเมืองประดับ
อ่า ครับ
ก็ถือได้ว่าของดีแน่นอน
ครับ
ครับ
เหมือนกับผักออร์แกนิกเนี้ยเขาไม่รู้จะไปหาสถานที่ค้าขายยังไงเมื่อเราออกไปเผยแพร่แล้วเนี่ยเขาก็สั่งกันได้โดยตรง
อืม ใช่ใช่
โดยที่ไม่ต้องมานั่งยึดติดในหน่วยงานใดใด
เชื่อจะเป็นผู้ประกอบการผู้ประกอบการที่กู้ผ่านแล้วจะร่ำรวย
งานหนึ่ง อืม
เราเข้าไปถึงชุมชนเลยครับหาของดี ให้โอกาส
อืม
ประเดิม อี พี ที่ภาคไหนจังหวัดไหนบ้างไหม
อุทัยธานีครับ
สถานีครับจังหวัดแรก
อำเภอหนองขายอย่างนะฮะมีทั้งหมดแปดตำบลซึ่งถือว่านำเลิกไปสี่ตำบลแล้วปีนี้ก็ถ่ายอีกนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยก็คงจะประจักษ์กันเร็วๆนี้นะครับ เราก็อยู่ระหว่างการตัดต่อ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำโปสเตอร์ต่างๆก็คงได้แวะเวียนมาก่อนที่จะเปิดงานเราก็จะใช้ชื่อเป็นอาจจะเป็นมหกรรมหรือว่านิทรรศการมาแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าในจังหวัดนั้นๆอ่า
อืม อืม แต่อย่าตกใจนะครับเพราะว่า ในในรายการผมจะไม่ใช่มนุษย์ เป็นอวตารของเทพไฟก็จะมีปาฏิหาริย์มีอิทธิฤทธิ์อะไรด้วย
อ่า อ่า
พี่เอก็ใส่ชุดแดงไปเลย
ใช่อย่างพี่ป๊อปเขาก็จะวิ่งเร็วเหมือน The Flash อะไรเงี้ย
ใช่ ใส่ขาววิ่งเร็ว อะไร
ก็รอติดตามครับ
คืออยากให้เชื่อมโยงกับกับคนกลุ่มกลุ่มใหม่ด้วย
ใช่ครับ ไม่แน่นะครับถ้าได้รับความอนุเคราะห์ดีๆเนี่ยอาจจะมาทำที่รายการไทยรัฐ
น่ารัก
นะครับเพื่อให้ on air ประชาชนก็จะได้เข้าถึงนะครับรายการมากขึ้นครับผมอ่าครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับผม
และในช่วงท้ายนี้เพื่อเป็นการขอบคุณ คุณเบญจรงค์นักสัมภาษณ์ข่าวของช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองในวันนี้ทางอาจารย์ป๊อบพระสีวลียี่สิบสี่ชั่วโมงขอมอบเหรียญพระสีวลีรุ่นรวยโชคลาภเป็นของที่ระลึกแทนคำขอบคุณและเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนี้ขออวยพรให้คุณเบญจรงค์และทุกท่านผู้ชมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จตลอดปีครับ